คิดถึงลูกมาก รักลูกมากนะ ไว้กลับมาแม่ขอกอดแน่นๆทีนะครับ
เลือดจางต้องไปเข้าเลือดทุกเดือน เป็นโปลิโอมาตั้งแต่เด็ก พออายุมากขึ้นก็เดินไม่ได้ ส่วนคุณแม่เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง เมื่อก่อนก็ทำงานมีรายได้ประจำ พอป่วยแล้วทำงานได้ปีหนึ่ง แล้วก็มานอนโรงพยาบาลอยู่เป็นปี
รายได้หลักตอนนี้ก็จะมาจากผมที่ ทำงานร้านสะดวกซื้ออยู่แถวบ้าน
พอทราบว่าแม่ป่วยก็เลยออกจากงานมาเลยกลับมา ดูแลแม่ที่บ้าน
ที่บ้านมีกันแปดคนค่ะ อย่างคุณยายก็อายุเยอะค่ะ แปดสิบแปด ปี ตอนนี้คุณยายมีโรคประจำตัวคืออ่าโรคไตค่ะ แล้วก็เลือดจางต้องไปเข้าเลือดทุกเดือน ส่วนคุณป้ากับคุณอาเนี่ยเป็นโปลิโอมาตั้งแต่เด็กค่ะ พออายุมากขึ้นก็เดินไม่ได้ ส่วนคุณแม่เพิ่งจะมาป่วยตอน ตอนสองปี สองปีที่แล้วที่รู้ว่าตัวเองป่วย เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะ เมื่อก่อนก็ทำงานมีรายได้ประจำ พอป่วยแล้ว ทำงานได้ปีหนึ่ง แล้วก็มานอนโรงพยาบาลอยู่เป็นปี ไม่มีรายได้แล้ว แล้วก็ ช่วงนี้ไปเข้าคีโม ค่ะ เข้าคีโมให้ครบสี่ครั้ง เพราะว่า เพราะว่ามีเนื้องอกที่ปอด สามจุด ก็เลยมีพี่ซับที่เขาคอยช่วยเหลือ support ค่ะ ประมาณนี้
รายได้หลักตอนนี้ก็จะมาจากผมที่ ทำงานร้านสะดวกซื้ออยู่แถวบ้าน เป็นเดือนก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ส่วนรายได้อีกทางหนึ่งก็ จะเป็นเบี้ยคนพิการของป้าของอา แล้วก็เบี้ยสูงอายุ ของยายครับผม
ครับตอนนั้นก็ทำงานอยู่ที่กรุงเทพครับ พอ ทราบว่าแม่ป่วยก็เลยออกจากงานมาเลยกลับมา ดูแลแม่ที่บ้าน อพอแม่อาการดีขึ้นแล้วหมอก็อนุญาตให้กลับบ้านก็กลับมาอยู่บ้าน ก็ แม่ก็ยังช่วยเหลือตัวเองมากไม่ค่อยได้ครับก็ ทำกับข้าวที่บ้าน ดูแลช่วยถึงเวลาก็พาไปอาบน้ำ ทำแผล น้องปันก็อยู่ร้อยเอ็ดพอปิดเทอมหรือว่าวันหยุดที่หยุดยาวๆอย่างนี้ก็ ลงมาบ้านบ้าง ก็น้องก็มาช่วยงานนั่นนี่
ปันปันเปรียบเสมือน ทุกอย่างทั้ง ชีวิตทั้งหัวใจดวงใจ เป็นดวงใจของแม่ดวงใจของบ้านเป็นดวงใจของของทุกคนในบ้านตั้งแต่ที่เขาเกิดมา มีความสุข ทุกคนมีความสุขที่ได้เห็นหน้าเขาเห็นรอยยิ้มของเขาเขาเป็นความสุขของที่บ้านเป็นหัวใจของแม่เลยค่ะ
ตอนนี้ปันปันมีเป้าหมาย ในอนาคตไว้ว่ายังไงบ้างลูก
ก็อยากติดทีมชาติครับเพราะว่าจะได้มีเงินเดือนไปช่วยเหลือครอบครัวครับเพราะว่าครอบครัวที่อุบลลำบากแฮงครับ
โจทย์นี้มีชื่อว่าตบวิบากครับ และนี่คือลูกวอลเลย์บอลครับทีมงานนำบล็อกหมายเลขไปวางนะครับมีทั้งหมดสี่บล็อกครับ แล้วก็นำล้อยางมาตั้งครับ ท่านกรรมการครับ จากจุดแดงครับ ไปหนึ่งครับวิ่งกลับมา ไปสองวิ่งกลับมา ไปที่จุดสามวิ่งกลับมา ไปที่จุดสี่ วิ่งกลับมาครับแล้วจึงจะสามารถหยิบวอลเลย์บอลขึ้นมาตบได้ตบให้ล้อยางคว่ำหรือว่าล้ม
อันนี้ยากอ่ะ
ภารกิจนี้ยากครับเราให้โอกาสน้องปันปันสามครั้งครับต้องทำให้แล้วเสร็จภายในเวลาสี่สิบห้าวินาทีครับ
โอ้แดดร้อนด้วย
เวลาสี่สิบห้าวินาทีครับ ต้องแม่นครับไม่แม่นจะเหนื่อยมาก ไปแล้วครับไปหนึ่งครับกลับมาที่จุดแดงตรงกลาง กลับมาที่จุดตรงกลางครับไปที่เลขสาม กลับมาตรงกลาง เลขสี่ครับกลับมาตรงกลางแล้วก็ต้องกระโดดตบครับ ต้องแม่นๆครับต้องแม่นๆ
แม่แรง
โอ้โห
เย้
ทีเดียวเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหน้ำหนักดีด้วยครับ นี่ถนัดซ้ายนี่ลูก
ซ้ายใช่ไหมลูก
ถนัดซ้าย
เต็มเต็มครับ
โอ้โห ยางนี่ไม่ใช่เบาๆนะน่ะ
โอ้โห
แม่ครับ ผม เสียที่แม่ภูมิใจมากที่สุดครับอยู่กับซุมโมไปนานๆนะครับ ขอให้แม่หายจากอาการป่วยไวๆนะครับ ผมก็สิเฮ็ดหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดครับผมก็สิหาเงินช่วยเหลือครอบครัวให้ได้มากที่สุดครับ โตขึ้นก็สิพัฒนาเจ้าของติดทีมชาติให้ได้ครับจะได้มีเงินเหลือมาช่วยเหลือเหลือมาซ่อมบ้านให้เราครับ อยู่กับผมไปนานๆนะครับ
อืม
ปันปันลูก มีใครบางคนเขารู้ว่าหนูมาทำวันนี้เป็นภารกิจสำคัญทำเพื่อครอบครัว เขาฝากความรู้สึกมาถึงปันปันนะลูกปันปันยืนตรงนี้แป๊บหนึ่งลูก
คือเด็กผู้ชายสิบสี่
ปันปันลูกมองที่จอลูก ทีมงานครับ ขอคลิปพิเศษสำหรับน้องปันปันครับ
เป็นไงบ้างลูก เหนื่อยไหม พี่ๆทีมงานบอกว่าน้องปันปันเก่งมากทำภารกิจของรายการได้สำเร็จหมดเลย ขอบคุณที่ไปขอความฝัน ให้ครอบครัวเรานะ ขอบคุณมากครับ แม่ภูมิใจในตัวหนูนะ คิดถึงลูกมาก รักลูกมากนะ ไว้กลับมาแม่ขอกอดแน่นๆทีนะครับ คิดถึงลูกมาก รักลูกนะครับ
ตอนนี้ Super Ten ของเรามี TikTok ครับ ใครยังไม่ได้เป็น follower ของ TikTok Superjeew Official นะครับ รบกวนด้วยเพราะว่าเรามีคลิปเบื้องหลัง เรามีเรื่องราวหลาย ๆ อย่างที่ไม่ได้ออกอากาศทางรายการโทรทัศน์ ไปติดตามกันได้ที่ TikTok ของ Superjeew Official นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ อย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดี ๆ ในคลิปถัดไปครับ